สิ่งที่เดินแบบเสถียรโดยไม่ผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียวในชีวิตเราก็คือเวลา นาฬิกาไม่เคยหยุดเดินเลยแม้แต่วินาทีเดียว เรากำลังอยากจะแนะนำคุณว่านาฬิกานี่แหละคืออุปกรณ์ฮวงจุ้ยในการกระตุ้นโชคแบบไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่มีผลกับวิชาฮวงจุ้ยแบบที่คุณคิดไม่ถึงที่เรียกว่านาฬิกา นาฬิกาเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าอาจจะเป็นแค่เครื่องประดับหรือเครื่องบอกเวลาแต่คุณหารู้ไหมว่านาฬิกานั้นเป็นอุปกรณ์ทางฮวงจุ้ยที่เยี่ยมยอดมากแต่ในทางกลับกันถ้าคุณไม่รู้ถึงวิธีการในการติดอุปกรณ์ฮวงจุ้ยที่เยี่ยมยอดอย่างนาฬิกาก็อาจจะนำมาซึ่งชีวิตที่พังพินาศได้ในอดีตเราเคยเจอลูกศิษย์เราท่านหนึ่งซึ่งมีชีวิตรุ่งโรจน์มากแต่พอมีมาวันหนึ่งชีวิตเขาได้พลิกผันไปจากงานที่มีเป็นจำนวนมากลดน้อยลงจากงานที่ไม่เคยก่อปัญหาก็ก่อเกิดปัญหาจากการที่เราได้คำนวณดวงดูแล้วเราได้เห็นสิ่งที่ผิดปกติตามหลักวิชาโป๊หยีสีเถียวเต๋าเหมาซานก็คือว่าพลังงานการเคลื่อนไหวเล็กๆที่มีพลังงานรุนแรงมีการหยุดนิ่งเราก็เลยได้รู้ว่าเขาได้ติดนาฬิกาเอาไว้ในมุมนั้นพอดีสิ่งที่ตามมานาฬิกาตัวนั้นถ่านหมดเพียงแค่นาฬิกาถ่านหมด6 เดือนชีวิตเกือบจะนับไปอยู่ติดลบเลยเพราะฉะนั้นการติดนาฬิกาหรือการที่ปล่อยนาฬิกาที่เป็นตัวบอกเวลาทำให้หยุดนิ่งมันก็ไม่ต่างกับชีวิตเราที่หยุดนิ่งหรือนิ่งสงบแล้วเพราะฉะนั้นการติดนาฬิกานับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากและก็ยังไม่สามารถอธิบายวิธีการติดอย่างถูกต้องได้ตาม EP นี้อย่างแน่นอนเพราะไม่มีหลักตายตัวใดๆทั้งสิ้นในการติดนาฬิกาการติดนาฬิกาประกอบด้วยทิศทางของบ้านที่อยู่อาศัยการติดนาฬิกาประกอบด้วยจำนวนคนที่อยู่ในบ้านทั้งหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเล็กแดงที่มีอายุตั้งแต่1วันจนถึงคนอายุเป็นหลักร้อยปีก็มีผลทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการเลือกทิศทางในการติดนาฬิกาประกอบด้วยปัจจัยหลายๆอย่างหลายๆประการแต่เรากำลังอยากจะแนะนำคุณว่านาฬิกานี่แหละคืออุปกรณ์ฮวงจุ้ยในการกระตุ้นโชคแบบไม่รู้จบให้คุณมองย้อนกลับไปเหตุใดนาฬิกาถึงเป็นตามที่เราบอกนาฬิกาไม่เคยหยุดเดินเลยแม้แต่วินาทีเดียวถ้าถ่านไม่หมดสิ่งที่มองกลับกันนาฬิกา automatic นาฬิกาไขลานนาฬิกาใช้ถ่านสิ่งไหนดีกว่ากันเราแนะนำว่าให้คุณใช้นาฬิกาใช้ถ่านดีกว่านาฬิกาใช้ไขลานเพราะนาฬิกาไขลานคุณไม่อาจจะรู้ได้เลยว่ามันจะหยุดเดินเมื่อไหร่แต่นาฬิกาใช้ถ่านมันสามารถรู้ว่ามันจะหยุดเดินได้เมื่อไหร่เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่ปลอดภัยที่สุดในยุคนี้แนะนำให้คุณใช้นาฬิกาใช้ถ่านส่วนทิศทางที่ติดนาฬิกาเราได้นำว่า ง่ายที่สุดคือคุณติดต่อเพจรายการมันตระสยามทางทุกช่องทาง คุณจะได้คำแนะนำติดอุปกรณ์ฮวงจุ้ยที่เรียกว่านาฬิกาอย่างถูกต้องและชัดเจน สามารถมาส่งเสริมพลังงานชีวิตไม่ให้หยุดนิ่ง สิ่งนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานค้าขาย ทำงานเป็นเซลล์ ทำงานเกี่ยวกับเงินทอง หรือทำงานที่ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นคุณรู้แล้วว่าอุปกรณ์ฮวงจุ้ยที่มีอยู่ในทุกบ้านที่คุณไม่เคยสนใจ หรือคุณมองข้ามเลย อย่างนาฬิกามีผลมากในหลักวิชาฮวงจุ้ย อย่างไรแล้วขอให้นาฬิกาจงส่งเสริมชีวิตคุณและคนในครอบครัว ไปในทิศทางที่คุณอยากได้อย่างถูกต้อง ถ้าคุณติดต่อเพจรายการมันตระสยาม สวัสดี